สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแบบเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ คือจะบอกว่าวันก่อนเนี่ยเพิ่งทำคลิปไปนะว่า ชาวฝรั่งเศสเนี่ยว้าวุ่นวุ่นวายมากเวลาที่ lisa ปรากฏตัวที่นั่นแต่ละครั้งนะฮะจนมาดามฟิกาโลเนี่ยถึงกับต้องมาตีข่าวเพี้ยเพี้ยเพี้ยใช่ไหมวันนี้ฮะถามหน่อยเพื่อนๆชาวไทยทุกคน
เออ
ว้าวุ่นวุ่นวายกันแค่ไหน
วุ่นวายมาก
ถามหน่อยแอดกิฟว่าไงวุ่นวายไหม
ก็ อ่ะพี่นิวบอกไปว่าวันนี้มีหลายท่านนะคะหนีลูกหนีสาไปรับน้องไม่ไปรับลูกที่โรงเรียน
นี่ถ้าไม่ติดว่าป่วยนี่ไปแล้วนะบอกเลย
แต่ไปรับน้องลิส เออ คราวนี้แฟนเพจทักมาว่า
โอ้โห
แอดแอดแป๊บนึงแอดไม่บอกบ้างเราว่าแฟนเพจแอดหนีเรียนไป <laughs> เออแอดขออภัยด้วยอืมทำไมนึกถึงแต่พี่
เอ้า
Blink รุ่นใหญ่นะ
เออ
เออ
นั่นน่ะสิ เออซึ่งก็ต้องบอกว่าหุยมันเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นจริงๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอน้องนะแต่พอรู้ว่าน้องอยู่ในผืนแผ่นดินไทยอะกิ๊บเข้าใจไหมเข้าใจอารมณ์ไหม
อ่ะ
มันตื่นเต้นน่ะ
ก็ตอนเนี้ยใช้โอกาสที่ออกนอกบ้านเราไปหาร้านดังๆไหม เขาเรียกว่า
เผื่อน้องไปกินใช่ไหม
เขาเรียกว่าไปดัก
ไปดักน้อง
ไปดัก
อยากเจออ่ะอูทำไงดีอ่ะ
ก็เดี๋ยวกำลังจะมีงานอีเวนต์ของ Celine นะคะคาดเดากันว่าน้องเนี่ยบินมาเป็นโต้โผเปิดงานแหละใน
เพื่อเพื่อที่นี่ใช่ไหม
ฐานะเจ้าบ้านเออ
ใช่เพราะว่าก็เห็นเหมือนกับช็อป Celine เขาก็กำลังแบบอัปเดตให้มันแบบยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นด้วยนะที่ดูข่าวก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็มีบางที่อัปเดตแล้วก็มีบางที่เปิดใหม่เลยเปิด store ใหม่เลยจ้ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ต้องบอกว่าน้องก็น่าจะมางาน Celine นี่แหละ ก็ต้องบอกว่าฮะ
และแอดเปิลจะหายป่วยทันเหรอ
หลายก็ต้องบอกว่าแล้วนะแอดกิฟคือมันตื่นเต้นคิดคำพูดไม่ออกเลยคลิปนี้คือแบบด้นสดเลยอ่ะ
ขออีกทีได้ไหม
ก็ต้องบอกว่า มันตื่นเต้นจริงๆทุกคนนานๆทีมันจะมีอารมณ์ตื่นเต้นขนาดนี้นึกออกไหมมันตื่นเต้นมาก
ใช่ เพราะว่าวันนี้นะคะพอน้อง landing ถึงไทยปุ๊บเนี่ยช่วงเวลาบ่ายๆนะก็ต้องบอกเลยว่ามีแฟนๆเนี่ยไปรอรับเยอะมากนะคะไปหวีดกันแล้วก็เรียกว่าไปกันแบบ ไม่ได้ชุลมุนน่ะก็คือมีการเรียกน้องแต่ว่ามีพื้นที่ให้น้องน้องก็เหมือนวันนี้จะมีเวลาด้วยนะทักทายโบกไม้โบกมือเสร็จไม่เท่าไหร่นะคะก็ยังมีการนี่ขึ้นรถปุ๊บลงกระจกแล้วก็ทักทาย
ๆทักทายเออ
bye bye ก่อนจะ ออกรถไปเอกแล้ววันนี้ไม่ได้มาโลร้อยนะแอดป้อย
วันนี้ไม่ได้มาโรลส์รอยซ์
ไม่ใช่โลร้อยทำไมเหมือนช็อกโกแลตเนอะเวลาเราพูดชื่อรถ
เออทำไมมันคล้ายๆช็อกโกแลต อันนั้น Voice หรือเปล่า
วันนี้น้องมาเบนเบนเซ
ไม่ไม่ใช่น้องมา Mercedes
โอ้ยเมอร์ซิดีส
Mercedes อ่า
เขาต้องไม่อ่านเมอร์ซีเดส
ไม่ได้ Mercedes
โอ้ย
ก็ต้องบอกว่าน้องจัดชุดเล็กบอกว่าอันนี้มาแบบน้องบอกว่าแบบเป็นแบบรถรถขับเล่นค่ะ
<laughs> น้อง อย่าพึ่งนะ อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวชุดชุดเล็กนี่ราคาเท่าไหร่นะไอ้คันยักษ์ยักษ์อะ
ชุด ชุดเล็กของน้องไงทำไมอ่ะ
เมอร์ซีดีสของน้องเท่าไหร่นะคันยักษ์อะ
ไม่กี่ล้านหรอกชุดเล็กของน้อง ถ้าน้องชุดใหญ่น้องคือมาเครื่องบินนะกิฟเข้าใจไว้ด้วย
เฮ้อ ก็เครื่องบินจอดอยู่ในสุวรรณภูมิไง
คือถ้าชุดใหญ่เผื่อน้องมาแบบ ยู เอฟ โอ อ่ะคือน้องมีแน่โธ่
อ๋อนอกจากเลดี้กาก้าก็คือน้องเป็นอีกคนที่มียาน
อืมใช่น้องรวยมาก
โอ้ยเหนื่อยเนอะกว่าจะถึง
สวยและรวยมาก
กว่าจะถึงช่วงไฮไลท์ของคลิปนะคะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนบิวอารมณ์ไปด้วยกันเพราะว่าน้องกลับรอบเนี้ยเหมือนแบบปลายปีนี้มี lisa แล้วไงทุกคน
ธันวาธันวาคมมี lisa แล้ว
ไม่ตบปากเดี๋ยวเหรอพูดมาเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเราเข้าใจอารมณ์ว่าทุกคนอยากหวีด
ไม่ไอที่เมื่อกี้คือเป็นการจำลองเสียงของแฟนที่สนามบินนะคะทั้งจีนแล้วก็ทั้งเกาหลีใต้
อ๋อนี่เรา เราจะเข้าเรื่องกันแล้วใช่ไหม
จะเข้าเรื่องไฮไลท์แล้วที่ เป็น
Big hug big hug
ที่เป็นหัวข้อของคลิปนี้เลยนะเพราะเขาทำเสียงนี้
โอ้โหหน้าหน้าตบไม่ใช่คนทำนะ คือคนทำไม่ได้เท่าแอดอะลองฟังเสียงตอนต้นคลิปดูเขาทำไม่ได้ขนาดแอดคลิปทุกคน
เอออันนี้คือผสมยุงเข้าไปด้วยยุงลาย คือถ้าบอกว่ามีการ กอดกลุ่มกันน่ะ เหมือน
นั่นน่ะสิ
กอดกลุ่มไม่ใช่เกาะกลุ่มนะทุกคน
ไม่ใช่เกาะกลุ่ม
ฟังแล้วอย่าเพิ่งอิจฉาไปนะแอดโป้ย
อิจฉาแล้วแหละกำหมัดแล้ว
กำหมัดละให้เล่าเลยไหมหรือจะเล่าเอง
กำหมัดแล้ว อ่ะไอคลิปเล่าเลย
เออเพราะว่าเขาเล่าไม่ถูกนะตอนนี้เขาอึอะอึอะเขาตื่นเต้นนะคะก็จะเล่าให้ฟังเลยละกันว่าที่สนามบินนะที่เกาหลีน่าจะอินชอนเนาะก็มีแบบแฟนคลับไปรอลุมล้อมน้องอยู่นะคะแล้วก็เหมือนจะอารมณ์พูดว่าแบบเฮ้ยแบบ lisa จะยื่นข้อเสนอหรอจะกอด
ทำไมทำไม lisa ถึงเปิดก่อนแอดกิฟถามก่อนทำไมน้องเปิดก่อนเออ
lisa เปิดก่อน
น้องเปิดก่อนเลยอ่ะอิจฉา
น้องเปิดโอกาสให้กอดกลุ่ม
โอ้
กอดกลุ่มนี่มันคืองานวิชาไหนคะกอดกลุ่มซึ่งทุกคนก็แบบหวีดมากสิคะก็แบบเฮ้ย lisa เป็นระดับนี้จะ
ช็อก
จะมาเสนอกอดให้เราก่อนมันเป็นไปได้หรอ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วหลังจากนั้นนะคะภาพก็ตัดไปเลยแอดโป้ย
เสียงก็อย่างที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละ
อย่างนี้เลย คือน้องลิสอ้าแขนเท่านั้นแหละค่ะเป็นเรื่องเป็นราวภาพตัดเลยแล้วก็คือทุกคนก็หวีดและอิจฉามากว่าการทำงานกลุ่มกลุ่มเนี้ยได้
ช็อก
เอ บวกไปเลย
อืม
ชนะเลิศมากนะคะก็เลยแบบเห็นไหมว่าน้องน่ารักแล้วก็แบบรัก Blink มากมายขนาดไหนนะคะ
ถูกต้อง
ซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือน่าจะเป็นบรรยากาศแฟนชาวเกาเนาะเพราะว่าเหมือนเขาจะมีซับขึ้นเป็นภาษาเกาหลีไว้นะแล้วก็ล่าสุดที่ไปรับไปส่งอีกก็จะมีแฟนจีนเป็นแฟนประจำด้วย และล่าสุดก็มาหาแฟนไทยนะคะซึ่งสำหรับแฟนไทยเนี่ยก็โบกไม้โบกมือแล้วคืออะไรเป็นประเทศที่มีอารยธรรมมีวัฒนธรรมตอนนี้กลัวจะไม่ซอฟต์พาวเวอร์นะคะเพราะทุกคนต้อนรับกันน่ารักน้องทำไงคะยกมือไหว้ <laughs> ส่วนเราก็ lisa แล้วก็เรียกว่าเข้าคงเข้าคิวกันดิบดีนะคะ ไม่มีข่าวเป็นภาพออกไปทั่วโลกว่าเอ้ยชุลมุนหรืออะไร จนตอนนี้แฟนๆทั่วโลกก็ชมว่า เฮ้ยพี่ Blink ไทยมีมารยาท
ใช่
ดีนะ ไม่ใส่ชุดไทยไปรับกันแล้วตอนนี้แอดโป้ยเพราะว่าเรากำลังขายซอฟต์พาวเวอร์ไง
ชอบตรงที่ให้พื้นที่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยดีมากๆเลยอ่ะ
แต่บอกเลยนะจ๊ะ ไอที่จะต้องลงทุนกันเท่าไหร่ รัฐบงรัฐบาลไม่ต้อง แค่ลลิสายกมือไหว้คือจบ
ตามนั้นคือจบ
จริงไหมตามนั้นคือจบไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทั่วโลกเห็นนี่คือ lisa นี่คือคนไทยนี่คือวัฒนธรรม ก็คือจบมานานแล้ว พอไหม
อืมพอก็ได้
ฮะ
เต็มไปด้วยความอิจฉาคลิปนี้
ไม่เหมือนแบบเหมือนแอดบอยเขามานั่งฟังอะ
อื
<laughs> เหมือนเขาอินแล้วเขานั่งฟัง
ม
นี่สรุปอยู่เพจไหนเนี่ยงง
เราจะได้ฟังความรู้สึกจากบิงรุ่นใหญ่ไง
ใคร
<laughs>
<laughs> โอ้ยเลวทรามมาก ใครมีน้องชายเลวทรามอย่างนี้บอกทีนะคะทุกคน อุ้ยต้องตัดเสียงไหมอะ
อ้าว ถึงกับไลน์มาบอกกันเลยเหรอทุกคน
โอ้โหไปก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แอดโป้ยจะหายป่วยไหม
ต้องหายแล้วแหละ
ระวังเป็นอุบัติเหตุแทนนะ
อืมไปหาหมอแป๊บ
<laughs>